เที่ยวบินกักตัวฟรีจากอเมริกากลับไทยเดือนเมษายน หกสี่ เก้า เที่ยวบิน อันนี้คือวันที่ถึงไทยนะครับ ไม่ใช่วันที่ขึ้นเครื่องนะ วันที่ถึงไทย มีถึงไทย หนึ่ง เมษายน เก้า เมษายน สิบสาม เมษายน สิบหก เมษายน สิบเจ็ด เมษายน ยี่สิบ เมษายน ยี่สิบสอง เมษายน สองเที่ยวบินเลย แล้วก็ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึงไทย สำหรับเพื่อนๆที่มองหากักตัวฟรีประเทศอื่นนะครับ gonoguide dot com slash ticket นะครับ หัวข้อนี้เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอ เที่ยวบินกักตัวฟรีนี้เฉพาะสำหรับคนไทยเท่านั้นนะครับ พาสปอร์ตไทยนะ ไม่เกี่ยวกับต่างชาตินะครับ ก็คือกักตัวใน state quarantine ไม่เสียค่าใช้จ่าย คือเสียแค่ค่าตั๋วเครื่องบินอย่างเดียว แต่ว่าเราไม่สามารถเลือกที่ได้ เขาจะส่งไปไหนก็ต้องไป แต่สถานที่ก็ส่วนใหญ่ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวหน้านี้ออฟจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือรายละเอียดของเที่ยวบินก็วันที่ก็ตามหน้าจอนี้เป็นวันที่ถึงไทย แล้วก็ พวกข้อมูลก็คือนี่เลย โปรดกดที่นี่เนี่ย ที่นี่ตัวสีแดงใหญ่ๆเนี่ย พอกดไปปุ๊บก็คือมันจะขึ้นมาเป็นอันนี้ อันนี้ก็คือเรามาดูที่ข้อสอง กักตัวฟรีของอเมริกาเนี่ย เราขึ้นเครื่องบินได้หลายสนามบินนะ หลายสนามบินตามตารางที่เขาจะมีด้านล่างนี้ หลายสนามบิน แต่ว่าสายการบินเดียวกัน แต่ละวันสายการบินจะไม่ตรงกัน ครับ เรามาดูที่ข้อสองนี้ แล้วก็เลื่อนมาตรงตารางนะครับ ขอเริ่มต้นจาก อันนี้ถึงไทยนะ อย่างที่บอกนะ ถึงไทย หนึ่ง เมษายนนะ ออกจากอเมริกาก็ สามสิบ มีนานะ ขึ้นเครื่องบินได้จากสนามบินพวกนี้เลย เจ เอฟ เค โอ อาร์ ดี แอล เอ เอ็กซ์ ด้วยสายการบิน Qatar Airways อ้อมีอีก มีอีก สนามบิน ดี เอฟ ดับเบิลยู ไอ เอ ดี ไอ เอ เอช เอส อี เอ แล้วก็ เอส เอฟ โอ วิธีการก็คือเราดูว่าสายการบินอะไรใช่ไหม เราเลือกวันก่อนเราจะถึงไทยวันไหน อย่าง อย่างที่บอกนะ ถึงไทยวันไหน แล้วก็ขึ้นเครื่องบินวันไหน ในตารางนี้จะบอกอยู่ แล้วก็สายการบินอะไร เราจะต้องไปซื้อตั๋วสายการบินนั้นๆ ตามช่องทางที่สถานทูตกำหนด อย่างอันแรกก็คือกาตาร์แอร์เวย์สเนี่ย ก็สามารถซื้อได้ทางนี้เลย ทางเว็บไซต์ของ Qatar Airways เองเลยนะครับ ก็ตรงเนี้ยตามลิงก์นี้ ก็คือเราซื้อตั๋วเครื่องบินให้ตรงตามวันที่เขาระบุ แล้วก็ถ้าใครมีตั๋วเดิมอยู่แล้วที่เลื่อนมาก่อนนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตั๋วได้เลยที่เมนูนี้เลย Manage Booking นะครับ สายการบินอื่นก็เหมือนกัน แล้วก็วันที่ถึงไทย เก้า เมษายน ก็คือออกจากอเมริกา แปด เมษายน สายการบิน บี อาร์ ก็คือ อี วา Air นะ บี อาร์ เอ่อ หนึ่งร้อย คน เอ่อ คือ หนึ่งร้อย คนทุกที่เลย ก็จะมีสนามบิน แอล เอ เอ็กซ์ เอส เอฟ โอ เอส อี เอ เจ เอฟ เค โอ อาร์ ดี นะครับ ขอไม่พูดชื่อเต็มนะ เพราะว่าบางอันเราก็ไม่รู้ ก็คือขึ้นได้ที่สนามบินพวกนี้นะ ตอนที่เราซื้อตั๋วเราก็เนี่ยเลือกว่าเราจะขึ้นที่สนามบินอะไร แล้วก็สุดท้ายก็คือจะไปจบที่การต่อเครื่องบินของประเทศที่สายการบินนั้นอยู่ วิธีซื้อตั๋วของสายการบิน อี วี เอ Air นะครับ ช่องทางไหนก็ได้ เอาอันใดอันหนึ่ง อย่างแรกก็คือกรอกข้อมูลที่ Google Form อันนี้ นี่นะ มันจะหน้าตาแบบประมาณนี้ หรือว่าจะส่งอีเมลไป ซื้อตั๋วยังไงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ส่งไปที่อีเมลหน้าจอนี้ หรือว่าโทรไป อันนี้เป็นเบอร์ของอเมริกา จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น เวลาฝั่งตอนกลางของสหรัฐ อ้าว ถ้ามีตั๋วเดิมอยู่ของ อี วี เอ Air ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้เหรอ แนะนำให้ท่านขอ refund เสร็จแล้วก็มาซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่ สายการบินจะไม่คิดค่าธรรมเนียมในการ refund และต้องตรวจโควิดด้วย เขาบอกเนี่ย ก็ อี วี เอ Air ของไต้หวันจะต้องตรวจโควิดด้วย ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนเครื่องบินออก ปัจจุบันมีสถานที่ตรวจโควิดโดยไม่มีค่าใช้จ่าย วงเล็บหากมีประกันให้บริการอยู่ทั่วไปตามรัฐและเมืองต่างๆ มีจริงๆด้วยเหรอ มีประกันไม่ไม่เสียค่าตรวจโควิด เออ ทำไมไทยไม่มีวะ ถัดมาวันที่ สิบสาม เมษายนถึงไทยนะครับ ออกจากอเมริกา สิบเอ็ด เมษายน สายการบิน อี วาย หนึ่งร้อย คนก็ Etihad Airways ก็ต้องต่อเครื่องที่ Emirates แน่นอนที่ที่อาบูดาบี ก็มีสายเอ่อมีสนามบิน โอ อาร์ ดี เจ เอฟ เค แล้วก็ ไอ เอ ดี ก็สายการบิน Etihad ก็คือข้อ สามจุดห้า นะครับ ก็คือสำรองที่นั่งได้ที่อีเมลนี้ตามหน้าจอ โดยที่เราจะต้องขึ้นต้นหัวข้อว่า Thai Embassy Repatriation Request พร้อมแนบชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์วันเดินทางและหน้าหนังสือเดินทาง วันเดินทางก็ สิบเอ็ด เมษายนนะ ตามตาราง สายการบินจะแจ้งว่า อ๋อเนี่ยแหละ ไอ้นี่ก็ต้องตรวจโควิดนะ ผลเป็นลบไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง ก็มีสถานที่ตรวจโดยไม่มีค่าใช้จ่ายถ้ามีประกันตามเมืองต่างๆเหมือนกัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางอีเมลหรือทางโทรศัพท์ที่เบอร์นี้ สองเบอร์ จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น เวลาฝั่งตะวันออกของอเมริกา ต่อมาวันที่ถึงไทย สิบหก เมษายน ก็คือขึ้นเครื่องบิน สิบห้า เมษายน สายการบิน เอ็น เอช All Nippon Airways ก็สนามบิน สอง สนามบินเอง โอ อาร์ ดี กับ แอล เอ เอ็กซ์ ก็ All Nippon Airways ก็ข้อ สามจุดสาม นะครับ สำรองที่นั่งได้ที่เว็บไซต์นี้ตามหน้าจอนี้ หรือโทรถามก็ได้ที่เบอร์นี้หรืออีเมลตรงนี้ ก็ช่องทางใดช่องทางหนึ่ง แล้วก็ถึงไทย สิบเจ็ด เมษายน ขึ้นเครื่องออกจากอเมริกา สิบหก เมษายน หนึ่งร้อย ที่นั่ง สายการบิน เจ แอล Japan Airlines สนามบิน เจ เอฟ เค โอ อาร์ ดี แอล เอ เอ็กซ์ เอส เอฟ โอ เอส เอ เอ็น แล้วก็ เอส อี เอ อ้อแล้วก็ ดี เอฟ ดับเบิลยู ด้วย ราคาตั๋วก็สูงอยู่นะ เกือบ สามหมื่น Japan Airlines ข้อ สามจุดสี่ Japan Airlines ร่วมกับ American Airlines ก็คือช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะ อันเดียวนะ ช่องทางแรกก็คือสำนักงานสหรัฐของ Japan Airlines เบอร์นี้ ช่องทางที่สอง สำนักงานของ Japan Airlines กรุงเทพ เบอร์นี้ หรืออีเมลนี้ แล้วก็สำนักงานของ American Airlines กรุงเทพ ที่เบอร์นี้ตามหน้าจอหรืออีเมล อ้าวมีช่องทางที่สี่ก็คือพวกเอเย่นต่างๆ ที่ตรงนี้จะมีบอกอยู่ ต่อมาถึงไทย ยี่สิบ เมษายน สายการบิน อี เค Emirates ก็ต่อเครื่องที่ดูไบ ก็ถึงไทย ยี่สิบ เมษายน ออกจากอเมริกา สิบแปด เมษายน สนามบิน ไอ เอ เอช เจ เอฟ เค ไอ เอ ดี บี โอ เอส โอ อาร์ ดี แอล เอ เอ็กซ์ เอส เอฟ โอ เอส อี เอ การสำรองตั๋วที่นั่งสายการบินเอมิเรตข้อ สามจุดหก สำรองที่นั่งได้ทางอีเมลอย่างเดียว สั้นมาก อีเมลนี้ตามหน้าจอสองอันเลย อันใดอันหนึ่งนะครับ เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เวลาประเทศไทย ก็ส่งอีเมลไปถามเขาได้เลย สำรองตั๋วยังไงบ้าง แล้วก็วันที่ยี่สิบถึงไทย ยี่สิบสอง เมษายน สายการบิน โอ แซด Asiana Airlines นะของเกาหลี ก็ออกจากอเมริกา ยี่สิบเอ็ด เมษายน ครับ ข้อ ข้อ สามจุดหนึ่ง Korean Air และ Asiana งั้นขอพ่วงกันเลย สองสายการบินนะ Korean Air กับ Asiana ก็คือจองออนไลน์นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์นี้ตามหน้าจอนะ เป็นเว็บไซต์ของเอเย่นสามารถตัดบัตรเครดิตได้ ก็คือซื้อเป็นออนไลน์ได้โดยตรงเลย ถ้าท่านมีตั๋วเครื่องบินของสายการบินเอเชียนาที่ขึ้นต้นด้วย เก้าแปดแปด และ Korean Air ที่ขึ้นด้วย หนึ่งแปดศูนย์ ที่จองไว้ก่อน สามสิบ เมษายน และยังไม่ได้ใช้ขอเปลี่ยนตั๋วได้ในระบบจองของเอเย่นเจ้านี้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจาก <laughs> ค่าดำเนินการ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ่อ นี่หรืออย่างนี้คือเรียกว่าไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อชำระเงินแล้ว แล้วก็จะมีอีเมลแจ้งยืนยัน แล้วก็จะได้ตั๋วในวันถัดไป หรือจะสอบถามที่ทางอีเมลนี้ก็ได้ตามหน้าจอ ต่อมาถึงไทยวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ออกจากอเมริกา ยี่สิบเอ็ด เมษายน สายการบิน ซี เอ็กซ์ ก็คือ Cathay Pacific ห้อง เอ่อ เปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกง สนามบิน แอล เอ เอ็กซ์ แล้วก็ เอส เอฟ โอ สองสนามบินเอง ราคาตั๋วก็ สองหมื่นแปดพัน Cathay Pacific ข้อ สามจุดแปด สำรองที่นั่งที่ Cathay Pacific สำนักงานประเทศไทย เบอร์โทรนี้ตามหน้าจอหรืออีเมล อันนี้ตามหน้าจอหรือไลน์ก็ได้ อ่า ตามหน้าจอ จันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงถึงห้าโมงเย็น แล้วก็สามารถโอนเงินหรือตัดบัตรเครดิตได้ไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่ท่านไม่สามารถเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินได้ หมายถึงถ้ามีตั๋วเก่าอยู่ แนะนำให้ท่านขอคืนเงิน โดยที่ไม่คิดค่าธรรมเนียมในการคืนเงิน แล้วก็จะได้สิทธิประกันการเดินทางฟรีเป็นเวลา สามสิบ วัน นับจากวันแรกที่ออกเดินทาง จะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลถ้าติดโควิด สิบเก้า ในช่วงเดินทางด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถึงไทย ยี่สิบเก้า เมษายน ออกจากอเมริกา ยี่สิบแปด เมษายน สายการบิน เค อี Korean Air เอาบอกไปแล้วนะ ข้อ สามจุดหนึ่ง นะ อันเดียวกับของ หมายถึงว่าเงื่อนไขเดียวกับของเอเชียนา สนามบิน เจ เอฟ เค บี โอ เอส ไอ เอ ดี เอ ที แอล โอ อาร์ ดี ดี เอฟ ดับเบิลยู เอส อี เอ แล้วก็ แอล เอ เอ็กซ์ หลังจากที่ซื้อตั๋วแล้วนะครับ หรือก่อนจะซื้อตั๋วก็มาทำอันนี้ก่อนก็ได้ ก็คือ คืออย่างนี้ ทุกคนที่จะเข้าไทยเนี่ย ถึงแม้ว่าจะกักตัวฟรีก็ตามนะครับ คนไทยจะเข้าไทยรวมทั้งต่างชาติด้วย ก็จะต้องขอใบอนุญาตเข้าประเทศไทยก็คือ COE นะครับ ถึงแม้จะกักตัวฟรีก็ตามก็ต้องขอ แล้วทีนี้ COE เนี่ยจะมีอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคือทำก่อนล่วงหน้าได้เลย ก่อนซื้อตั๋วเลยก็ทำได้ ก็คือเราก็อัปโหลดหน้าพาสปอร์ตของเรา อ๋อ อ๋อ มีลงคลิปนี้ไว้นะครับ ตามหน้าจอ รีวิวแบบละเอียดวิธีขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ อ่ะ ขั้นตอนแรกเมื่อกี้บอกไปแล้ว อัปโหลดหน้าพาสปอร์ต ข้อมูลตามพาสปอร์ต แล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไทย แล้วก็บุคคลอ้างอิงเบอร์โทรอีเมล แล้วก็ได้รหัสหกหลักมา แล้วจะนับถอยหลัง สิบห้า วันนะ สิบห้า วันนั่นแหละไปซื้อตั๋ว แล้วก็ประมาณ สาม วันหลังจากกรอกขั้นตอนแรกก็จะได้อนุมัติเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือเราก็ต้องอัปโหลดตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ต้องกรอกข้อมูลได้ว่าการต่อเครื่องอะไรตามสายการบินที่เราซื้อมา แล้วพอจบอัปโหลดตั๋วเครื่องบินแล้วก็คือมีแค่นี้นะครับ ก็คือทางฝั่งยุโรปเขามีใบอนุญาตกักตัวฟรี แต่ว่าของอเมริกาออฟเคยถามแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องมี แล้วก็พออัปโหลดตั๋วเครื่องบินแล้วก็คือรออีกประมาณสามวันทำการก็จะได้ COE มา อ่า แล้วก็สุดท้ายคือก่อนขึ้นเครื่องบินไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบินก็คนไทยที่ได้กักตัวฟรีก็จะต้องกรอกแบบฟอร์มอันนี้นะครับ ตแปด อ่า ซึ่งอาจจะส่งมาพร้อมกับ COE อยู่แล้วก็ได้ในอีเมลของเรา แล้วก็แบบฟอร์ม Fit to Fly อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เอาให้คลินิกเขาดู จะต้องมีคำว่า Fit to Fly อยู่ด้วย แล้วก็มีลิงก์รวมสถานที่ทำใบ Fit to Fly ในอเมริกานะครับ เป็นลิงก์ของสถานทูต แล้วก็เรื่องของการตรวจโควิดนะครับ ก็อ้อลืมบอกอยู่ในลิงก์นี้นะครับ gonoguide dot com slash ticket เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอ การตรวจโควิดนี่ขึ้นอยู่กับสายการบิน เมื่อกี้มีบางสายการบินเขาบอกแล้วว่าต้องตรวจโควิด ถ้าอันไหนไม่ได้บอกเราก็คงต้องถามเขาว่าต้องตรวจไหม ก่อนขึ้นเครื่องบินไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็สุดท้ายก็คือติดตั้งแอปพลิเคชัน Thailand Plus อันนี้เป็นแอปในมือถือ แต่ต้องใช้ reference ไอ ดี รหัส หก หลักที่เราได้ตอนขอ COE แล้วก็ COE code มุมรหัสมุมซ้ายบนของใบ COE นะครับ ซึ่งมีบางคนบอกว่าเขาไม่เห็นตรวจเลย ก็ถ้าทำได้ก็โหลดไปนะครับ ถ้าใครไม่มีมือถือก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่สนามบินเขาคงหาทางออกให้เราเองนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ ก็สามารถถามได้ที่ตรงคอมเมนต์ใต้วิดีโอของเรา หรือว่าขึ้นเครื่องบินกักตัวฟรีแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ดีไม่ดียังไงก็เล่าได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ